ลุงคนสวนนะคะ วิ่งมาหน้าตาตื่นเลยนะ มาบอกว่า โอ้ แกเจอของดีนะคะ เดี๋ยวนี้พาไปดูนะว่าเจออะไรนะคะ ไม่ใช่ลิงตัวเมื่อกี้นะ
మార్నింగ్ అలా ఉన్నట్టుండి విడిపోయాను అనమాట.
อ๋อ morning อ่ะ โมยอะ morning เฮ้ย นี่ monkey จริงอ่ะ
Monkey monkey.
Monkey อ่ะ โอ้ นี่ ป๊าบ భయ్యా తీసే తీసే తీసే.
Madam. గిన్నె గిన్నె తెమ్మంటారా? గిన్నె తేనా?
โอ้ Basket อ่ะ โอเค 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 Basket come, basket come. อู้ยได้กี่ดอกไม่รู้ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้มาดูใหม่เนาะ อือหือ เห็ดโคนนะ เห็ดโคนหลวงของอินเดียนะเนี่ย เห็ดโคนหลวงนะคะ โว้ถอนง่ายมากเลย เสียดายเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่ตอนเช้าเนาะ ฝนมาอีกแล้วนะคะ นู่นฝนมาอีกแล้ว อินเดียตอนนี้ฝนยังชุกอยู่นะคะ นี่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 อันนี้ โอ้ยรอยดอกหัก สงสัยลุงเขามานั่นไง เขามาสางหญ้าไงมาเจอดอกหักเลย เสียดายมาก โคนมันขาดไปแล้ว ไม่เอาดีกว่าโคน ได้ดอก ได้ดอก โอ้ย เสียดายเนาะ บานแล้วอะ เสียดายมากเลย นี่ถ้าได้เจอตอนเช้าแล้วแจ่มเลยเนี่ย โอ้ หอยทากเริ่มมาแล้วเนี่ย หอยทากนะ <laughs> ลุงเขามาช่วยเก็บนะคะ เขาเป็นคนเห็นนะ เพราะว่าเขาทำสวนอยู่แถวนี้นะคะ <laughs> เขาก็ไปตามเรามา โอ้ย ดูเนี่ย เนี่ย เนี่ย รอยสางหญ้าออกนะ พอสางหญ้าออกแล้วมันจะไปโดนดอกเห็ดนะคะ นี่ อ่ะ รอบที่แล้วนี่ก็ทำคลิปไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ ช่วง 2 เดือนที่แล้วนะ รู้สึกว่านะ ฝนตกใหม่ๆนะคะ เห็ดโคนก็ออกนะ หลังจากนั้นมาประมาณ 2 เดือนนี้ก็มาเจออีกแล้วนะคะ นี่ โอ้ big size.
Big size.
<laughs> No, no. เจอขามันหักแล้วอะ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ไปล้างทิ้ง เจออีกสองดอกนะคะ สองดอก ว้าว big size อันนี้ big size โอ้โห สวย สวย กำลังดีเลย One more. ว้าว อันนี้สวยมาก <laughs> อ่ะ โอเค ได้กี่ดอกเนี่ย โอ้ ได้ตะกร้าหนึ่งเลยอะ <laughs> อ่ะ โอเค